อูอีแต๋นช่างวื่อสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ พี่น้องที่ ติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับกะสิมาทดสอบนะครับอีแตน ก่อนนำส่งนะครับ คันนี้นะครับ เป็นสีชมพูนะครับ เป็นสโลนะครับเป็นเพลาเดียวสโล ขนาดกระบะบรรทุกนะครับคันนี้ ความยาวนะครับสามเมตร ความสูง เมตรสิบเซนนะครับกว้างเมตรเจ็ดสิบ กระบะ แยกสองพับนะครับ เปิดได้สามทางนะครับ คันนี้เป็นแหนบ บนล่างนะครับเป็นเพลาเดิมแหนบบนล่าง พร้อมบรรทุกนะครับยางเป็นยางไม้นะครับ ขนาดยางสองสองห้า เจ็ดสิบสิบห้านะครับกระทะบรรทุกข้างหลังนะครับ เป็นยางเรเดียน เป็นสีชมพูนะครับ สีชมพู ข้างในเป็น เหล็กแผ่นลายนะครับ พาเบิ่ง รอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้เป็นเบาะนะครับเบาะแยก ระบบไฟนะครับ มีไฟหน้านะครับเปิดไฟหน้าไฟลีนะไฟเลี้ยว เหมือนรถกระบะนะครับ แต่สิมีอยู่ สองหม่องนะครับหนึ่งอยู่พวงมาลัย กับอยู่ปัดน้ำฝนนะครับ กระโดดขึ้น มีแต่สองหม่องนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ของนะครับ เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ เป็นเครื่องยนต์สูบเดียว เป็นเครื่องยนต์ของคาวาม่านะครับ หนึ่งห้าห้านะครับ ไฟท้ายนะครับคันนี้ก็คือเก่านะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ใส่ให้ทุกคันนะครับไฟ แอล อี ดี วันนี้ก็สิมาทดสอบนะครับระบบเกียร์ลัก แล้วก็เกียร์สโลว์นะครับ ทดสอบการใช้งานนะครับว่า จะหลุดบ่จะมีปัญหาบ่นะครับ ทดสอบเกียร์ลักกับเกียร์โลนะครับ ทดสอบนะครับเกียร์รอบสโลว์นะครับ ผ่านครับ ระบบเกียร์ผ่านนะครับ ระบบเบรกนะครับ เป็นระบบเบรกลมดูดนะครับ แตะทีเดียวอยู่แน่นอนนะครับ เป็นระบบเบรกลมดูดนิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ขอเพิ่มเติมนะครับ เป็นไฟพาหมากนะพี่น้อง เป็นไฟพาหมาก ตัวนี้นี่เป็น ไฟเตือนนะครับ ว่าได้ชาร์จบอหรือบ่ชาร์จนะครับ ไฟพาหมากนะครับ ข้างบน เป็น แอล อี ดี ข้างล่างนี่เป็น แอล อี ดี นะครับ คันนี้นะครับเป็นสเปคเริ่มต้นนะครับ ของอูซางวือ เป็นสเปคนี่นะครับ เป็นสเปคเริ่มต้น นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ พี่น้องมักเครื่องยนต์สี่สูบหรือว่าสูบเดียวนะครับ เป็นสโลนะครับ สเปคเริ่มต้น จัดสรรตามงบประมาณนะครับ พี่น้อง พี่น้องมีงบหน่อย ก็จัดตามให้ได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ สเปคนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ได้ครบเซ็ตคือกันเบิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นไฟถ่าย แบบนี้นะครับ สเปคนี้เลยนะครับ สีสัน แล้วแต่พี่น้องเลือกนะครับ ตามสั่งนะครับ สีนี่ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับก็ที่พี่น้องกำลังมองหานะครับรถใช้งาน ก็ พิจารณานะครับ อูช่างวือเฮานำเนี่ยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ช่างวือนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สอง นะครับ ช่างวือนะครับ พร้อมให้บริการให้คำปรึกษาพี่น้องนะครับ อยู่ไกลอยู่ไกลโทรปรึกษากันก่อนได้นะครับ งบประมาณเท่าไหร่ พี่น้องมองหางบเท่าไหร่นะครับคันละเท่าไหร่ ปรึกษาเพิ่นลองเบิ้งนะครับ อู ตั้งอยู่นะครับบ้านทวีผลนะครับอำเภอปทุมราช ชวงศานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลกะ สอบถามได้นะครับ คอมเมนต์สอบถามหรือว่าสิโทรหาเพิ่นโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ ขอจบคลิปนะครับไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อสิไปนำส่ง ลืมนะครับคันนี้นำส่งอำเภอชนุมานนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญเท่านี้แหละ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ